อ่าสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของสนามกอพอปีหกสามนะครับเรื่อง topic ที่สำคัญพูดคุยกันเยอะมากในช่วงอาทิตย์นี้นะครับก็คือขอบเขตในส่วนของคณิตศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของสดมและก็ตรรกศาสตร์เนี่ยมันจะออกข้อสอบหรือไม่ประเด็นนี้นะครับพอผมทราบข่าวนะครับมีลูกศิษย์หลายๆท่านถามเข้ามานะครับในแฟนเพจของผมนะครับผมก็ไปค้นหาข้อมูลเลยนะครับว่าสรุปยังไงกันแน่ในส่วนของคณิตศาสตร์นะครับนี่เราพูดถึงส่วนของคณิตศาสตร์นะโดยเฉพาะเรื่องของสดมและก็ตรรกศาสตร์หรือสอดคล้องไม่สอดคล้องเนี่ยสรุปมันออกข้อสอบไหมซึ่งผมก็ไปสืบค้นมานะครับต้นตอมันมายังไงเรื่องนี้มันมีที่มานะครับก็คือในเว็บของกอพเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างของแนวข้อสอบให้ลองฝึกทำดูใช่ไหมครับและก็เผอิญว่าปีนี้นะมันไม่มีในอ่ามันไม่มีเนื้อหาในส่วนของสดมและก็ตรรกศาสตร์เลยทำให้สถาบันติวหรือติวเตอร์หลายๆท่านหรือเพจหลายๆเพจวิเคราะห์นะครับตีความไปว่ามันจะไม่ออกข้อสอบในส่วนของสดมและก็ตรรกศาสตร์โดยยึดตามนะครับตัวอย่างข้อสอบที่สนามกอพนะครับที่เว็บไซต์เขาเปิดให้ลองฝึกทำดูนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ยังไม่มีหนังสือยืนยันจากสำนักงานกอพหรือหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับออกมาเป็นหนังสือยืนยันว่าจะไม่ออกข้อสอบในส่วนนี้แต่นะครับเพจหรือว่าติวเตอร์บางท่านนะครับก็วิเคราะห์โดยยึดหลักนะครับยึดหลักตามที่ผมพูดไปตะกี้นี้ก็คือตัวอย่างแนวข้อสอบของสนามกอพหน้าเว็บไซต์ของกอพนะมันตัดส่วนนี้ออกไปเขาก็เลยวิเคราะห์ว่ามันน่าจะไม่ออกข้อสอบในส่วนนี้โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าถามความเห็นของผมนะครับเมื่อมันยังไม่มีหนังสือยืนยันจากสำนักงานกอพนะครับหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกข้อสอบนะครับมีหนังสือออกมาชัดเจนมันยังไม่มีมันยังไม่เห็นดังนั้นถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมผมก็จะยังเตรียมตัวยังฝึกทำข้อสอบในส่วนของตรรกศาสตร์และก็ส่วนของสดมอยู่นะครับผมไม่กล้าเสี่ยงถามว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันจะไม่ออกข้อสอบในส่วนของสดมและก็ตรรกศาสตร์ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราดูตามตัวอย่างแนวข้อสอบที่เว็บสำนักงานกอพเขาเอามาให้เราดูแต่ถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าเผอิญมันออกล่ะทำยังไงนะครับถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวไปก็อาจจะลดความลดพระป่าความตายกลางทางก็ได้นะครับสรุป สรุปในส่วนของตรรกศาสตร์และก็สดมเนี่ยยังไม่มีหนังสือที่แน่ชัดนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาว่าจะไม่ออกในส่วนนี้ ดังนั้นถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะยังเตรียมตัวในส่วนของสดมและก็ตรรกศาสตร์อยู่นะครับ แต่ถ้ามีหนังสืออัปเดตหรือคุณมีข้อมูลอะไรที่ลึกกว่านี้ ก็เอามาฝากผมได้ ผมจะเอาไปแชร์เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆ ที่จะสอบสนามกอพอนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับโย่งกฤษณ์พงศ์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ